สวัสดีครับผมโอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมเอ่อ
Shoot the ball.
ผมจะเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นเกม Roblox นะครับผม หวนมา อือ เฮ้ย ยื่นเข้าไปอีก อือ เฮ้ยเฮ้ยไต่ได้ไต่ได้อุ้ย คือผมเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เห็นมันน่าจะแบบเป็นกระแสฮิตดีนะ ย้อน อืม เอาตก
Shoot the ball.
จะให้เล่นอย่างไรห่วย ลง เป็นการมั่วมาก เย่เรียบร้อยครับผม ได้ จะได้มือสไปเดอร์ไหม จะได้มือ
Nail the box.
เป็นสไปเดอร์แมน แมนพอดีเห็นเกมนี้เขาตอกน็อตครับผมก็เลยอยากเล่นนะ เพราะผมเป็นลูกช่างไงก็ต้องตอกน็อตเป็นถูกไหมล่ะ แค่นี้ง่ายๆอือ ทุกคนดูครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยโธ่ ยากตรงไหนอ่ะ โอเคเล่นเลย
Wash the cat.
ไม่ยากดีครับผมดูดีๆนี่นี่สเต็ปการรดน้ำต้นไม้ของผมนะครับ รดดำหัวครับผม นี่ครับผมถ้ารดไม่เป็นนะครับก็ให้รดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็โดนเองนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแมวหนี โหดนะครับล้างทำไมเนี้ย แมวพูดแบบนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมนะครับผมผมไม่ได้
Get money.
มานี่มา อ่า มานี่มาเฮ้ยเออ ร้อยแค่เวลามัน โฆษณามาบ่อยนะครับเกมแบบนี้โฆษณามาบ่อยนะครับผมโอ้โหมือแบบว่า อ่าอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนแมน
Gonna make a romantic dinner for my girlfriend.
แม น ไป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 ไม่รู้ครับ
Oh, you are so sweet.
Trust me, I'll make a perfect meal.
ทัดหมีแคท ทัดหมีอะไร อะไรคือทัดหมีมา สับเนื้อ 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 <laughs> นี่นะปึ๊บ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  จึ๊บปึ๊บ เอ้า ใช่จึ๊บอือหือ อือหือ นึกเข้ามา อือหือ มาผมจะตักให้ดู ยึบ นี่เป็นยังไง ให้มันไม่ขอบปุ๊บ อ่าฮะ มานะ เดี๋ยวก็จะจุ่มเข้าไปแล้วก็ แต่ โอเค เรียบร้อย แค่นี้ครับ ง่ายๆ ง่ายๆเลยนี่ครับ แค่นี้ อ่ะ กดอันนี้ก็ได้ โอเคครับ
That looks so good.
ไม่ไม่เอา
Let's have some drink.
อ่ะ yes ก็ได้
Okay, but don't drink too much.
มา มา ลิ้มลองรสชาติเบียร์สิ มันจะเก่ากึกขนาดไหน นี่เป็นยังไง หกอยู่นิดเดียวนะครับผม อันนี้นะอึ๊บอึ๊บอ้าตาเทเข้าตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Surprise!
ผม
Happy birthday!
เงียนไปแล้ว
This is the best date ever.
Time to make a wish.
ยังไงก็ได้อือเอ้ย เอ้ยเยี่ยมอ่ะ ตั้งดีมือดีๆฟึบ นี่เป็นยังไงจึ๊บ เอ้ย อืออือปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไฟติด เรียบร้อยครับ ต้องขยับมือมาหน่อย เอ้า ไฟไหม้เค้กก็แล้ว เย่เย่เย่ต่อไป
There's a ring on the cake.
ขอแต่งงานไป
Will you marry me?
มาโอเคครับ ขอแต่งงานได้เรียบร้อยนะครับผู้หญิงคนนี้ มา ต่อไปสามร้อยผมไม่มีเงินครับผม ใช่ครับผมไม่มีเงิน อ่ะ
Hole in one.
เฮ้ยเฮ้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 เลยครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะใช้มือสไปเดอร์แมนนะครับ แป๊บนึงนะครับ พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนได้สักทีนะครับผม เอามา ไปถึงด่าน ด่านนี้นะครับผม
Will you marry me?
No, I don't.
หน่วยดอน เอ้ย อุ้ย เฮ้ย ทำไมทำไมอ่ะ ทำไมทำไม
Will you marry me?
No, I don't.
มาครับ เราต้องทำการเอามือนางไปสวมแหวนนะ เอานิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วนางเนาะ นิ้วนางนะครับ ตอนที่ผมจำได้เวลาแต่งงานก็ต้องใส่แหวนที่นิ้วนางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บ ฟึบ แหวนร่วง อ้าว อ่าโอเคครับผม โอ้ยก็นึกว่าอะไรปะโถ โนไอดอลนะครับ โนไอดอลนะครับ โนไอดอล
Light the match.
นี่ อืม อืม จุดไม้ขีดไฟกันมันยากไหม ถามว่ามันยากไหม ไม่ยากเลย เรียบร้อย ก็นึกว่ามันยืดแขนไม่ได้ มาครับผม
Feed your dog.
มา อีด็อกครับผม ไป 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 เออ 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 หมายิ่งรัก หมายิ่งรัก ให้ใจหมาไปเต็มๆเลย อือ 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 เดเดียลาด นี่เป็นยังไง เจมจัดเต็ม จัดเต็มคาราเบล เอ้า แป๊บนึงครับ มาครับผม ก็น้องหมาได้กินนี้ไปแล้วใช่ไหม อ๋อ ต่อไปน่าจะเป็นมือของไททันหกสิบมดนะครับผม เมตรโอ้โห มดมาจากไหน มา
Milk the cow.
เอาเอา มาได้ครับผม อือ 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 โอ้ แป๊บนึงครับผม ผมหาทางแก้แป๊บนะ โอเคครับ แบบวัวเมื่อกี้นี่คือแหลก แหลกโคตรโคตรเลยนะครับผม อ่า ผู้ชายชุดขาดเรา ยืดไม่ได้เหรอ ตี ตี <laughs> อ้าว จับมือนะ เอาล่วง ไป ห่วย ไปแมปแหลกดีกว่านี้ครับผม ไปผมเริ่ม
Milk the cow.
มาไปแก้วไม่เห็นอะไรเลย เออ เออ เรียบร้อย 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 แหลกครับผม แหลก
Milk the cow.
เอ้ย ดึงออกมา ออกมาแล้ว โอเคครับผม ผมว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับผม ผมว่า ไม่